ชื่อนโยบายชัดๆเราอาจจะยังไม่ได้พูดชัดเจนนะคะแต่เราจะพูดชัดเจนแน่ๆหลังวันที่รัฐบาลประกาศยุบสภาค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทักษิณบอกว่าถ้าตายไปไม่ต้องเผาศพเขาเอาเก็บศพเขาไว้เป็น symbolic หรือสัญลักษณ์ในการต่อสู้ทางการเมืองสรุปทักษิณจะอยู่จะไปหุ้นส่วนคิดอย่างไรผมสังเคราะห์ไปหลายรอบแล้วผมถามหุ้นส่วนบ้างรู้สึกอย่างไรทักษิณจะกลับมาในรูปแบบไหนนะครับและจะกลับมาประเทศไทยจริงหรือไม่นะครับที่สำคัญคนจนเนี่ยจะหมดภายในหกเดือนหรือเป็นเพียงคำโกหกดังที่แลมโบ้อีสานบอกไว้ว่าเป็นเพียงการหลอกคะแนนจากคนจังหวัดเชียงรายเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาเท่านั้น
อย่าลืมกดซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ
สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่ น่าสนใจนะครับก็คงจะเป็นประเด็นการเดินหาเสียงของทั้งเพื่อไทยพลังประชารัฐ และภูมิใจไทยฮะซึ่งประเด็นที่เป็นไฮไลท์คืออุ๊งอิ๊งลูกสาวของทักษิณ นะครับบอกว่าคนจนจะหมดภายในหกเดือน ในขณะที่ <coughs> หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็พร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรี
ถ้าพรรคเพื่อไทยได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนพี่น้องเราจะทำงานเชิงรุกค่ะ เชิงรุกยังไง หกเดือนแรก เราจะแก้ปัญหาในภาพกว้างก่อนนั่นก็คือมหภาคค่ะ ปัญหาเศรษฐกิจสังคมระบบราชการต่างๆ โดยที่จะเอานโยบายของพรรคเพื่อไทยเข้ามาแก้ในวันนี้ชื่อนโยบายชัดๆเราอาจจะยังไม่ได้พูดชัดเจนนะคะแต่เราจะพูดชัดเจนแน่ๆหลังวันที่รัฐบาลประกาศยุบสภาค่ะ
ขอให้มั่นใจและเชื่อใจในพรรคพลังประชารัฐ พรรคพลังประชารัฐ ใจถึงพึ่งได้ และเพื่อพี่น้องชาวอีสานและพี่น้องชาวไทยทุกคน เราทำทุกคนให้มีความอยู่ดีกินดีขึ้นนะครับฝากพรรคพลังประชารัฐไว้กับชาวอีสานทุกคนด้วยนะครับ
ซึ่งใน ประเพณีวัฒนธรรมการปฏิบัติของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย เราเสนอ ชื่อนายกรัฐมนตรีคนเดียวมาโดยตลอดก็คือหัวหน้าพรรค เขาไม่จำเป็นที่ว่า จะต้องเป็นคนไหนคนไหนใครก็ตามที่เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็จะต้องเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งในอนาคตตราบใดที่ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันยังมี โหมดนี้อยู่นะครับ
ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นการเคลื่อนไหวของพรรคการเมือง นะครับโดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐ นะครับพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทย อนุทินชาญวีรกุลนะฮะ ซึ่งก็ยืนยันว่ารอบนี้ ก็พร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีอีกซึ่งก่อนหน้านั้นเขาก็บอกว่าเขาพร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรี แต่คะแนนไม่พอ ก็เป็นเพียงพรรคร่วมรัฐบาลเท่านั้น นะครับซึ่งก็ได้เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นะครับแปลกใจไหมที่อนุทินจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป นะครับไม่แปลกใจ นะครับมีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้ นะครับ สถานการณ์ขณะนี้นะครับทำไมแต่ละพรรคการเมืองเข้าเร่งเข้าสู่การเลือกตั้งนะครับทั้งที่ยังมีเวลาอีกนาน กว่าจะครบนะฮะนู่นฮะกลางปีเกือบกลางปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาเร่งเพื่ออะไร ในเชิงงานสังเคราะห์พรรคการเมืองต่างๆก็มีการเตรียมพร้อม พลังประชารัฐก็มีการเตรียมพร้อม นะครับ ทุกพรรคการเมืองก็มีการเตรียมพร้อมมีการตั้งพรรคใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับ ทุกพรรคการเมืองก็เชื่อว่าจะมีการยุบสภาผู้แทนราษฎรภายในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะจะเปิดทางให้สสนั้นย้ายพรรคก่อนเวลา นะครับที่จะมีการเลือกตั้งซึ่งก็คาดหมายว่าจะมีการเลือกตั้งประมาณเดือนมกราคมแต่ถ้าไม่มีการยุบสภา นะครับให้สสย้ายพรรค นั่นก็หมายความว่า <coughs> นะครับก็จะอยู่จนครบวาระ นะครับครบวาระก็เดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วจึงจัดเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้า วัน นะครับอย่างที่ผมเรียนนะ ในเชิงงานสังเคราะห์เนี่ยนะครับเรื่องของการยุบสภาเนี่ย เป็นเรื่องของรัฐบาล นะฮะแล้วก็ปัญหาการย้ายพรรคการเมืองเนี่ย แล้วจะมาให้รัฐบาลยุบสภาเพื่อที่จะให้สสเนี่ยย้ายพรรคการเมืองในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วเขาไม่ทำกันแน่นอน นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย พรรคการเมืองต่างๆก็มีการลงหาเสียงในส่วนของพลังประชารัฐในส่วนของภูมิใจไทยลงหาเสียงเพื่ออะไรวางคนเพื่ออะไรเพื่อเตรียมพร้อม นะครับเพราะต้องใช้เวลาในการหาเสียงนานพอสมควรรัฐบาลมีเวลามาก นะครับสำหรับพลังประชารัฐ แบ่งกำลังออกเป็นส่วนใหญ่ๆ พลังประชารัฐรับผิดชอบภาคกลางนะครับพรรคของพีรพันธ์รับผิดชอบภาคใต้ พรรคธรรมนัสก็ไปภาคเหนือพรรคแรมโบ้ก็เข้าอีสาน นะนี่คือหลักของรัฐบาลที่เขาวางอยู่ในเวลานี้ นะครับอย่างไรก็ตามพรรคของทักษิณเขายืนยันว่าจะได้แลนสไลด์แน่นอน นะครับอุ๊งอิ๊งยืนยันว่าจะได้แลนสไลด์ ยืนยันว่า นะคนจนจะหมดภายในหกเดือน นะครับและทักษิณพร้อมจะกลับประเทศไทย แลมโบ้ เสกสกลนะฮะก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับบอกว่า สิ่งที่เพื่อไทยพูดที่อุ๊งอิ๊งพูดเนี่ยเป็นเรื่องโกหก นะครับเพื่อต้องการได้คะแนนจากประชาชนเท่านั้นแล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรก และก็ไม่ใช่ครั้งแรกเช่นกันที่ทักษิณบอกว่าจะกลับมายังประเทศไทยสิบสามปีแล้วทักษิณพูดอย่างนี้และไม่ยอมกลับมานะครับก็เป็นข้อโต้แย้งที่ว่ากันไปว่ากันมานะครับหุ้นส่วนลองพิจารณาด้วยกันนะคนจนจะหมดภายในหกเดือน จะไม่มีคนจนภายในประเทศเลยเนี่ย หุ้นส่วนคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จะไม่มีคนจนภายในประเทศ หุ้นส่วนคิดอย่างไรนะครับทักษิณบอกว่าจะกลับประเทศไทยกลับประเทศไทย ปีนี้ปีที่สิบสามแล้วที่ทักษิณบอกว่าจะกลับประเทศไทยและจะให้อุ๊งอิ๊ง นะครับลูกสาวเขาบอกว่าจะกลับเมื่อไหร่และกลับอย่างไร แต่อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทักษิณบอกว่าถ้าตายไปไม่ต้องเผาศพเขาเอาเก็บศพเขาไว้เป็น symbolic หรือสัญลักษณ์ในการต่อสู้ทางการเมือง สรุปทักษิณจะอยู่จะไปหุ้นส่วนคิดอย่างไรผมสังเคราะห์ไปหลายรอบแล้วผมถามหุ้นส่วนบ้างรู้สึกอย่างไรทักษิณจะกลับมาในรูปแบบไหนนะครับและจะกลับมาประเทศไทยจริงหรือไม่นะครับที่สำคัญคนจนเนี่ย จะหมดภายในหกปีขอภายในหกเดือนหรือเป็นเพียงคำโกหกดังที่แลมโบ้อีสานบอกไว้ว่าเป็นเพียงการหลอกคะแนนจากคนจังหวัดเชียงรายเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาเท่านั้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ
แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชนภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน ทรงเพียรเรียนรู้ ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง ตามรอยพระบิดา พัฒนา สยามให้รุ่งเรือง มหาวชิราลงกรณ์ ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้วนภูมิใจ หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน